คือหัวหน้าครับผมรู้สึกว่าเราขึ้นรูปผิดด้านนะครับ
มันผิดตรงไหนนี่ดูเป็นหรือเปล่าเนี่ย
แต่
เออเชื่อผมนะผมเรียนจบมาสูง
พี่เขาสั่งมาก็ทำทำไปเถอะ พี่เขาว่าถูกก็ถูก พี่เขาเน่ะเรียนจบมาสูง
สินค้าเนี่ยขึ้นงานแบบผิด ฉันอยากถามทุกคนว่า งานชิ้นนี้ใครเป็นคนออกแบบคะ
ผมเป็นคนออกแบบเองครับแต่ผมไม่รู้ว่าคนขึ้นรูปเนี่ยมันเป็นงานหรือเปล่าครับ
วันก่อนผมก็ได้คุยกับหัวหน้าแล้วว่ามันขึ้นรูปแบบผิดด้านอ่ะ หัวหน้าดันให้ผมทำตามแบบเองนะครับ
ใช่ครับ
ทุกคนคะ นี่คุณเต๋อค่ะ เป็นหัวหน้าคนใหม่ของแผนกพวกคุณ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับทุกคน
เอก คุณเต๋อเนี่ยจบวิศวะมาโดยตรงนะ มีตรงไหนไม่เข้าใจเนี่ย สอบถามพี่เขาได้เลย ตั้งใจทำงานนะคะทุกคน เปล่า เราด้วยล่ะ
ครับ
หัวหน้าครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยครับ
มีเรื่องอะไร
งานชิ้นนี้ใครเป็นคนออกแบบล่ะครับ
ผมเองมีปัญหาอะไร
คือหัวหน้าครับผมรู้สึกว่าเราขึ้นรูปผิดด้านนะครับ
แนวมาดูดิ มันผิดตรงไหนนี่ดูเป็นหรือเปล่าเนี่ย
แต่
เออเชื่อผมนะผมเรียนจบมาสูง
แต่หัวหน้าครับ
เออเอาไปทำก็จบนะ
ครับ
โถ่ เรียนจบมาแค่ม สาม ถ้าเป็นไม่ออกความคิดเห็นกูไม่ด่ามึงก็บุญแล้วเนี่ย
เปล่า
ว่าไง
มึงดูนี่ดิ มึงเห็นเหมือนกูเปล่า ว่ามันขึ้นรูปผิดด้านอะ
มึงคิดอะไรมากวะ พี่เขาสั่งมาก็ทำทำไปเถอะ พี่เขาว่าถูกก็ถูก พี่เขาเน่ะเรียนจบมาสูง
โอเค
อย่าคิดมาก
ทุกคนคะ วันนี้มีลูกค้าขอเข้าโกดังของเราเพื่อไปดูสินค้า ลูกค้าบอกว่าสินค้าเนี่ยขึ้นงานแบบผิด ฉันอยากถามทุกคนว่า งานชิ้นนี้ใครเป็นคนออกแบบคะ
ผมเป็นคนออกแบบเองครับแต่ผมไม่รู้ว่าคนขึ้นรูปเนี่ยมันเป็นงานหรือเปล่าครับ
แต่หัวหน้าครับ วันก่อนผมก็ได้คุยกับหัวหน้าแล้วว่ามันขึ้นรูปแบบผิดด้านอ่ะ หัวหน้าดันให้ผมทำตามแบบเองนะครับ
ใช่ครับ
จริงหรือเปล่าคุณต่อ
ผู้จัดการจะเชื่อคนที่จบแค่ม สาม หรือจะเชื่อคนที่จบวิศวะโดยตรงอย่างผมครับ
พอพอ ใช้ทุกคนมาเนี่ย เพื่อมาแก้ไขปัญหาและหาทางออกไม่ใช่คนมาทะเลาะกันแบบนี้ เอางี้ คุณเต๋อคุณเอางานนี้ไปแก้แก้เสร็จมาส่งฉันด้วย เปล่าเอกคุณเอางานนี้ไปทำนะ ฉันหวังว่าจะไม่เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นอีก อยากจะมาทำงานกันได้
ผู้จัดการเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
เชิญนั่งก่อนค่ะ คุณเต๋อคะ งานที่คุณส่งมาเนี่ยฉันได้ตรวจหมดแล้วนะคะ งานที่คุณส่งมาเนี่ยมันผิด แบบที่คุณส่งมามันก็ผิดด้วย คุณเป็นถึงหัวหน้างานนะคะ ทำไมคุณทำงานได้แค่นี้ ถ้าคุณไม่รู้เรื่องตรงไหน คุณสามารถถามคนที่อยู่ก่อนได้ เขาอาจจะจบแค่ม สามนะคะ แต่ประสบการณ์เขาเยอะค่ะ คุณเต๋อจบปริญญา อย่าตัดสินคนอื่นว่าเขาทำงานดีหรือไม่ดีนะคะเขาอาจจะทำงานเก่งกว่าคุณก็ได้ จำไว้ด้วยนะคะ ส่วนคุณเอกฉันได้ดูผลงานของคุณแล้วนะคะ ฉันพิจารณาให้คุณเลื่อนขั้นมาเป็นหัวหน้าแทนคุณเต๋อนะคะ
อ้าวผู้จัดการแล้วผมล่ะ
คุณก็ไปเป็นลูกน้องคุณเป่าคุณเอกสิคะแค่นี้ก็คิดไม่ได้เหรอคะ
บ้าไปแล้วให้ผมเป็นลูกน้องเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ฉันมีข้อเสนอให้คุณเท่านี้ ถ้าคุณไม่พอใจหรือไม่อยากทำต่อ คุณสามารถไปยื่นใบลาออกที่ฝ่ายบุคคลได้เลยนะคะ
เออ ออกก็ได้เว้ย